เราไปสอบถามนะครับความเป็นไปได้ของสาเหตุการเสียชีวิตกับหมอหมูวีระศักดิ์หมอหมูสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางรายการด้วยครับ
ครับหมอหมูครับหมอหมูวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องวัย4 ขวบแล้วที่น้องเสียชีวิตคุณหมอบอกว่ามีอาการหัวใจล้มเหลวมีอาการหอบหืดซึ่งเป็นโรคประจำตัวด้วยแบบนี้คุณหมอวิเคราะห์ยังไงครับ
ครับในกรณีของน้องที่เสียชีวิตรายนี้นะครับ
ครับ
ก็มีประวัติชัดเจนว่าเป็นโรคหอบหืด
ครับ
อันนี้โรคหอบหืดกับโรคหัวใจเนี่ยนะครับ โรคหอบหืดเองเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะที่ทำให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะแล้วก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับโรคหอบหืดในเด็กเนี่ย ในประเทศไทยมีเยอะนะครับ
ครับ
แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าผู้ปกครองไม่ดูแลหรือไม่ได้ให้ ความใส่ใจกับเด็กในการรับประทานยาหรือไปพบแพทย์สม่ำเสมอก็จะมีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคหอบหืดเองเนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายของเด็กเนี่ยนะครับมีปฏิกิริยาที่ไวเกิน
ครับ
ต่อสารภูมิแพ้ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เกิดลักษณะของการภูมิแพ้ถ้าเกิดเป็นมากเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของกล่องเสียงเนี่ยจะบวม
ครับ
นะครับหลอดลมก็จะบวมเกร็งก็จะไปปิดกั้นทางเดินหายใจก็ทำให้เกิดลักษณะของการขาดอากาศหายใจนะครับแต่เดียวกันตัวของการขาดออกซิเจนเนี่ยถ้าขาดออกซิเจนในปริมาณ
ครับ
มากนะครับที่รุนแรงเนี่ยมันก็จะไปมีผลต่อการเต้นของหัวใจนะตรงนี้เองเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะแล้วก็เสียชีวิตได้
ค่ะ
ซึ่งในกรณีของเด็กนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของพันธุกรรมก็มีผลนะครับ คือตามข้อมูลงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าโดยทั่วไปของเด็กนะถ้าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้มีประวัติเรื่องของการเป็นโรคหอบหืดนะครับเด็กมีโอกาสที่จะเป็นโรคหอบหืดได้ประมาณ 6% ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อหรือแม่หนึ่งคนนะครับมีประวัติโรคหอบหืดเนี่ยจะทำให้ลูกมีโอกาสได้ถึง
ครับ
20% แต่ถ้าเกิดทั้งพ่อและแม่มีประวัติโรคหอบหืดเนี่ยลูกเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเป็นโรคหอบหืดได้ถึง 60% เพราะฉะนั้นเรื่องทางพันธุกรรมเนี่ยมีผลนะกับเรื่องของการที่เด็กจะมีโรคหอบหืด
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องพวกสารก่อภูมิแพ้นะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของไรฝุ่นแมลงสาบขนแมวขนสุนัข
ครับ
เกสรดอกไม้พวกนี้ก็ต้องเวลาเลี้ยงดูเด็กนะครับก็ต้องพยายามดูเพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะมีอาการแพ้กันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนะครับหรือทำความสะอาดบ้านเรื่องของไรฝุ่นเรื่องต่างๆนี้ก็ต้องป้องกันนะครับเพราะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างในกรณีของน้องรายนี้เนี่ยถ้าตามประวัติบอกว่า
ครับ
หลังจากช่วงที่ดื่มนมไปตอนช่วง 11 โมงไปแล้วมาเจออีกครั้งหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดโรคจากโรคหอบหืดมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ครับ
มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ต้องรอผลการผ่าชันสูตรศพเนี่ยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะสรุป สาเหตุที่แท้จริงได้อีกครั้งครับ
ครับครับหมอมีคำเตือนยังไงครับสำหรับน้องที่เป็นโรคประจำตัวเป็นหอบหืดอยู่แล้วนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองควรดูแลน้องยังไงครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่น้องหลับอะครับ
ครับผมเอาข้อมูลข้อแรกก่อนเลยสำคัญมากนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดี
ครับ
คือโดยปกติแล้วเด็กที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ ถ้าพ่อแม่เนี่ยดูแลเอาใจใส่ นะแล้วก็ให้รับประทานยาไปพบแพทย์แล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับพบว่า 50% นะเมื่ออายุประมาณสัก10 ถึง 18 ปีเนี่ย
ครับ
จะหายเป็นปกติครับ
ครับ
แล้วก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการดูแลการเอาใจใส่ละ
ครับ
ทีนี้ในขณะเดียวกันในภาวะการดูแลการเอาใจใส่เนี่ยก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ต้องสังเกตอาการครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเด็กที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยจะมีอาการเริ่มต้นเนี่ยคล้ายๆกับคนที่เป็นไข้หวัดหรือเด็กที่เป็นหวัด
ครับ
แต่พ่อแม่อาจจะเข้าใจว่านี่เป็นลักษณะอาการหวัดธรรมดาไม่ได้เป็นโรคหอบหืด
ครับ
คนโดยส่วนใหญ่ก็หรือพ่อแม่ที่อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็จะเห็นว่าเอ๊ะนี่มันถ้าเป็นโรคหอบหืดมันต้องมีอาการตัวเขียวนะหรือหายใจไม่ออกจริงๆจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นหอบหืดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นจากสารก่อภูมิแพ้
ครับ
แล้วเขาจะมีอาการฟึดฟัดนะฮะมีน้ำมูกไหลมีการไอจามนะฮะอย่างเงี้ย นะครับต้องรีบดูแลละอาจจะต้องให้เขารับประทานยาที่เกี่ยวข้องกับโรคหอบหืดหรือต้องรีบพาเขาไปพบแพทย์ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาในภาวะแบบนี้ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องเนี่ยโอกาสที่เขาจะเสียชีวิตอย่างกระทันหันเนี่ย
ครับ
มีน้อยมากครับครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับหมอครับยาพ่นซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการพ่นในขณะที่หืดจับเนี่ยสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ช่วยได้เยอะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในของเด็กกับของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ
ครับ
ในการใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ก็ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์แล้วก็ในกรณีของการที่มีลักษณะการหอบหืดเนี่ยถ้าพ่นไปแล้วนะครับอาการดีขึ้นยังก็ต้องไปพบแพทย์อยู่ดีเพราะว่ามันต้องไปแก้ไขปัญหาอื่นอาจจะเป็นลักษณะการติดเชื้อหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าพ่นแล้วไม่ดีขึ้นอันนี้สำคัญมากครับต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับเพราะว่าการพ่นแบบปกติที่เราพ่นกันเนี่ยนะอาจจะไม่เพียงพอต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วใช้เครื่องนะที่เหมาะสมช่วยในการพ่นจะทำให้หลอดลมเนี่ยมันขยายตัวแล้วก็ทำให้การหายใจกลับเป็นปกติได้ครับ
ครับครับหมอครับขอบพระคุณครับที่มาให้ข้อมูลครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมทางรายการด้วยครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ